ต่อกันที่ความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างหวาดกลัวนะครับหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งนะครับไปพบชิ้นส่วนของมนุษย์ถูกทิ้งอยู่ในป่าหญ้านะครับพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับความคืบหน้าในเรื่องนี้พลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับแถลงจับกุมคนไทยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในคนร้ายร่วมมือกับชาวญี่ปุ่นสองคนนะครับในคดีฆ่าหันศพดังกล่าวซึ่งเป็นการฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการขัดผลประโยชน์กันระหว่างกลุ่มแก๊งยากูซ่าครับ นี่นะครับก็เป็นภาพในช่วงที่นะครับนำตัวนะครับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับไปทำแผนแล้วก็มีการนำตัวมาที่โรงพักในพื้นที่ก็ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายพอสมควรนะครับวันนี้ตำรวจสภ.บางบัวทองนำตัวนายกฤษกรใจพิทักษ์หรือว่าเกมอายุ สามสิบสี่ ปีทำหน้าที่เป็นคนขับรถให้กับคนร้ายชายชาวญี่ปุ่นสองคนแล้วก็พาผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวญี่ปุ่นด้วยกันนะครับก็คือเพื่อนร่วมชาติขึ้นรถพาไปที่โกดังแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับจุดพบชิ้นส่วนศพภายในซอยสวิงสองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับโกดังแห่งนี้นะครับก่อนที่คนร้ายชาวญี่ปุ่นทั้งสองคนจะไล่ให้นายเอนะครับลงจากรถแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียชีวิตจนเสียชีวิตแล้วก็มีการหั่นชำระนะครับขออภัยครับหั่นชำแหละนะครับแล้วก็แยกชิ้นส่วนก่อนที่จะให้นายเอนำไปโยนทิ้งในจุดต่างๆหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันหลบหนีไปจนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกุมตัวนายเอได้เป็นคนแรกเมื่อวานนี้แล้วก็นำตัวมาแถลงข่าวที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ ในการแถลงข่าวก็มีท่านพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพฤษจำรุนศาสตร์ผู้กำกับการสภ.บางบัวทองร่วมกันสอบสวนนายกฤษกรหรือว่าเกมครับที่ห้องประชุมชั้นสี่โดยไม่อนุญาตให้นักข่าวที่มารอทำข่าวเป็นจำนวนมากทั้งสื่อไทยและก็สื่อนอกนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ สำหรับนะครับในกระบวนการสอบสวนเนี่ยใช้เวลาในการสอบสวนนายกฤษกรถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนานเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนจะนำตัวนายกฤษกรขึ้นรถตู้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดก่อเหตุที่โกดังซึ่งเป็นโกดังทำเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งเป็นจุดที่นะฮะมีการก่อเหตุฆาตกรรมใกล้กันนะครับนะฮะจุดพบชิ้นส่วนของมนุษย์ก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวนะครับว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญของพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองรับแจ้งเหตุพบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกนำไปทิ้งอยู่ในป่าหญ้าภายในซอยสวิงสองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งทางชุดสืบสวนสอบสวนนะครับก็ได้มีการสืบสวนจนทราบว่าผู้เสียชีวิตก็คือคนญี่ปุ่นส่วนผู้ก่อเหตุที่เป็นคนสัญชาติเดียวกันสองคนทั้งสามคนอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่ามีคดีที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยก่อนจะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเพื่อมาทำธุรกิจที่อาจจะผิดกฎหมายหรืออาจจะเป็นธุรกิจสีเทาทำนองนี้นะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นใครส่วนผู้ก่อเหตุเรารู้ตัวหมดแล้วอยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยขณะนี้นะครับเราตามจับกุมตัวมาได้แล้วหนึ่งคนนั่นก็คือนายกฤษกรนั่นเองครับซึ่งก็ให้การว่าคนร้ายที่ยิงเนี่ยเป็นใครใช้อาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดก่อเหตุยิงผู้ตายจากเบาะผู้โดยสารด้านหลังขณะที่ผู้ตายนั่งอยู่ที่บริเวณเบาะผู้โดยสารข้างคนขับรถนั่นเองครับ
อืม
เรียนพี่พี่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับก็เหตุนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุที่ค่อนข้าง สะเทือนขวัญต่อสังคมแล้วก็พี่น้องประชาชน เรื่องนี้เกิดก็เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน อันนี้เจ้าที่เราก็ได้รับแจ้งว่ามีการพบชิ้นส่วนของศพ นะครับที่บริเวณในเขตพื้นที่ของบางบัวทอง ในการดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจนั้นเราก็ไปทำการตรวจสอบ เบื้องต้นก็พบว่าเป็นชิ้นส่วนข้อมือ นะครับมีลายลายสักที่ค่อนข้างจางนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติม จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง ก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติมพบชิ้นส่วนที่ บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกดำ นะครับก็มีชิ้นส่วนประมาณ สิบสอง รายการ ในจำนวนนี้เนี่ยทั้ง สิบสอง รายการเนี่ยชิ้นส่วนหลักๆที่ แพทย์ผู้ตรวจพิสูจน์เนี่ยเห็นว่า ทำให้ถ้าไม่มีชิ้นส่วนนี้เนี่ยบุคคลอยู่ไม่ได้เสียชีวิตเพราะนั้นยืนยันการเสียชีวิตแน่นอน นั่นก็คือชิ้นส่วนของสะบักขวาแล้วก็ชิ้นส่วนของซี่โครง เพราะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเรา เอ่อพอสันนิษฐานได้แล้วว่ามีการฆ่ากันตายแน่นอน แต่ว่าหน้าที่ของตำรวจก็คือเราต้องพิสูจน์ทราบว่า คนที่ถูกฆ่านั้นเป็นใคร และคนที่กระทำความผิดคือฆ่าเนี่ยเป็นใครเช่นเดียวกัน เจ้าที่ตำรวจของเราก็ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรี อภิชาติ นะครับท่านเป็นรองผู้บัญชาการแล้วก็มารักษาการที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ ท่านผู้การวรชาติผู้การสืบสวนของ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ร่วมมือกัน แล้วก็ทำการพิสูจน์ทราบ เราใช้เวลา จนถึงณขณะนี้ผมว่าเป็นใช้ระยะเวลาที่เร็วมาก นะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เบื้องต้นเราพิสูจน์ทราบแล้วครับว่าคนตาย คนตายนั้นเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ในของก็คือสำหรับบุคคลที่ฆ่านั้นก็คืออยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกัน อันนี้กลุ่มแก๊งเดียวกันเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นนั้นก็ มีประวัติที่การกระทำความผิดที่ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจในส่วนของประเทศไทยก็เป็นธุรกิจที่ ทำนองที่อาจจะเกี่ยวข้องกับของการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราสามารถพิสูจน์ทราบว่าผู้ตายเป็นใคร นะครับแล้วก็เบื้องต้น ผู้ที่กระทำความผิดแล้วก็ลงมือฆ่าตอนนี้เนี่ยก็ เป็นชาวญี่ปุ่นสอง สองคน นะครับแล้วก็คนไทยหนึ่งคน นะครับ ข้อหาที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นก็เป็นในเรื่องของฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาอันนี้อันนี้อันนี้ข้อหาหลักเลยนะครับฆ่าผู้อื่นตายแต่ว่า ในประการที่สองก็คือมีการของการ ฆ่าหันศพแล้วก็นำไปทิ้งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปิดบังแล้วก็ซ่อนเร้นอำพราง นะครับศพส่วนหนึ่ง ในส่วนของผู้การกระทำความผิดเราพบชิ้นส่วนของกะโหลกเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็ พบว่ามี รอยกระสุน ที่กะโหลกนะครับหนึ่งร่องรอย นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้กระทำที่เรา นำตัวมาได้แล้วหนึ่งคนเนี่ยก็ยืนยันเลยว่ามี ในส่วนของคนที่ยิงนะครับใช้อาวุธปืนเป็นอาวุธปืนลูกโม่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็ต้องมีการแจ้งข้อหาในเรื่องของการ ในเรื่องของการ มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต อีกส่วนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความคืบหน้าเบื้องต้นเราเรียนให้กับพี่น้องประชาชนว่า ตรงนี้ณขณะนี้ เรามีพยานหลักฐานที่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพยานบุคคล พยานวัต พยานวัตถุพยานในเรื่องของการตรวจพิสูจน์ต่างๆรวบรวมณขณะนี้เนี่ยก็ณขณะนี้ก็อยู่ระหว่างของการที่จะ รวบรวมเพื่อเสนอศาลพิจารณาออกหมายจับ ในส่วนของ คนที่กระทำความผิดที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น
ในเกมให้การว่ายังไงบ้างครับท่านครับหลังจากที่ในเกมที่มีส่วนในเกี่ยวข้องคนไทยให้การอะไรเป็นประโยชน์ไหมครับ
ครับ ครับก็เป็นประโยชน์นะ
พูด
ในเกมก็ก็ก็ให้ความร่วมมือแต่ว่าเขาเป็นเหมือนแบบว่าเขามีหน้าที่ในเรื่องของการขับรถเป็นเป็นจ็อบๆนะครับเป็นจ็อบๆเลยรับค่าจ้างเป็นจ็อบ
ครับ เขาบอกไหมเขามีการยิงกันที่ไหนและคนหั่นศพที่ไหนครับ
เออก่อเหตุที่ไหนคะ
ๆเอออันนี้เดี๋ยวที่ว่าก่อเหตุที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปนำชี้ที่ที่เกิดเหตุซึ่งก็เป็นโกดังที่ ในส่วนของผู้กระทำความผิดเนี่ย
พื้นที่บางบัวทองนะคะ
เช่าไว้ เป็นพื้นที่บางบัวทองครับ
เมื่อกี้ท่านมีการไปพูดคุยกับเขาเขาบอกไหมว่าตอนเกิดเหตุมีการขับรถมาอะไรไงยิงทะเลาะกันยังไงถึงถึงขั้นทำไปยิงเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเบื้องต้นให้ฟัง
เขาเล่าเขาเล่าเรื่องราวยังไงบ้างนะท่าน
อ๋อก็เออเป็นกรณีที่สืบเนื่องของการที่โอเคดำเนินการส่วนหนึ่งพอวันที่ยี่สิบแปดรุ่งขึ้นเช้าประมาณสิบโมงก็เข้าไปดำเนินการจนกระทั่งประมาณสักสิบหกนาฬิกาก็ถึง ขนย้ายชิ้นส่วนก่อนออกมาแล้วก็นำไปทิ้งตามจุดต่าง
แสดงว่าทิ้งศพไว้นอนไว้หนึ่งหนึ่งคืนแล้วค่อยมาหั่นในวันที่ยี่สิบแปดถูกไหมช่วงประมาณสิบ
ๆใช่ ครับสันนิษฐานว่าอย่างนั้นสันนิษฐานว่าอย่างนั้น
แล้วโกดังดังกล่าวนี้เขาเข้าไปได้ไงรู้ได้ไงหรือว่าเขามีการไปเช่า
โกดังตรงนี้เขาเช่าไว้ครับเขาเช่าไว้ครับ
เช่าไว้ทำอะไรครับท่าน
ทำอะไรครับท่าน
ก็เอ่อตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดของเพิ่มเติมในส่วนของสอบสวนอีกทีนึง
เขาใช้รถในการปฏิบัติการคันนี้กี่คันครับกระบวนการพวกนี้
ครับ
สามหรือสอง
เออรถรถรถจริงรถรถเช่าเนี่ยไอ้สีแดง รถเช่าที่ได้อันนี้เช่ามาเนี่ย
ค่ะเอารับ
คันหนึ่ง
รับส่ง
อีกคันหนึ่งก็หมายถึงว่ารถสีขาวที่อยู่ในของโกดังอยู่แล้ว
ครับ คือคันอามาร่าเนี่ยคือมันเป็นคันที่ขับไปทิ้งถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ในส่วนคันนี้เลยแล้วตอนยิงตอนยิงยิง
สีสีสีแดงครับ
สีแดงยี่ห้ออะไร
ในโกดังไม่ยิงในรถ
ยิงยิงเอ่อต้องต้องพิสูจน์ทราบก่อนว่าว่ายิงนอกรถหรือยิงในรถเพราะว่า
อืม
ศพนั้นอยู่ในรถที่สีขาวที่อยู่ในโกดัง
อืม
ในเกมบอกว่าเขาโดนข่มขู่อะไรบ้างไหมครับท่านครับ
ไม่นะครับในเบื้องต้นก็ยังยังยังไม่มีในเรื่องของการข่มขู่
คือเขาจ้างเกมที่ขับรถให้แก๊งนี้ตลอดเลย จอบๆที่ผ่านมาก็เหมือนกัน
ครับเป็นจ็อบๆครับเขาเขาให้ให้การว่ารับจ้างเป็นเป็นจ็อบๆนะ
พอเขารู้ว่าโดนยิงเขาไม่ได้มีท่าทีว่าเขาจะต้องหนีหรือว่าเขาหรือว่าเขาก็ช่วย ขนช่วยอะไรด้วยทั้งหมดเลย ในพฤติการ
ขับรถให้อย่างเดียว
เออครับ
ขับรถให้อย่างเดียว
คือคือใช่ฮะเขาบอกว่าหมายถึงว่าขับรถให้อย่างเดียวแต่ในการดำเนินการไปช่วย ในเรื่องของการหันอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปดำเนินการ
แต่จุดที่ทิ้งตามศพเนี่ยใครเป็นคนบอกให้ไปทิ้งตามจุดจุดนี้ใครเป็นคนบอกครับ ถึงถึงไม่ทิ้งตามจุดตามแต่ละจุดเนี่ย
พวกนั้นบอก
เอ่อจุด
อ๋อญี่ปุ่นเป็นคนบอกให้ไป
ก็วนอยู่ในซอยแล้วก็ญี่ปุ่นบอกให้จอดมันก็จอด
ครับ
อืม
คือคือคือมันเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆไอ้
มันอยู่ในโซนนั้นอยู่แล้ว
ใกล้ ใกล้ๆโซนโกดังอยู่แล้ว
คือในเกมก็มีหน้าที่ตามคำบอกอย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่
ตอนนี้สามคนนี้ยังอยู่ในประเทศไหมคะหรือว่ามีข้อมูลแนวทางการ
ใน
ในคดีในในแนวทางสืบสวน
สอบสวนยังไงบ้าง ค่ะ
ในข้อมูลการสืบสวนเบื้องต้นเรายังมั่นใจว่าเขายังอยู่ในในประเทศนะ
จะออกหมาย
สอง
ก็ก็ต้องขอเวลานิดนึงครับครับวันนี้ครับ
จับวันนี้ไหมคะ ออกหมายจับวันนี้นะคะ
ครับเราเราเราขอศาลวันนี้ครับ
จะนำตัวคนไทยไปส่งศาลเมื่อวันวันไหนอะคะ
ก็วันนี้ครับเนื่องจากว่าในเบื้องต้นเขาในส่วนของคนไทยก็โดนในเรื่องข้อหาในเรื่องของ ซ่อนเร้นอำพรางศพครับ
ในเกมได้ให้ข้อมูลไหมครับว่าเอ่อทั้งสามคนเนี่ยเขารู้จักกันในคนตายกับคนเนี่ยเขารู้จักกันมานานหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
หมายถึงทั้งสามคนนี้ใช่ไหม
ทั้งสามคนที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขา
เออในเกมนี้ไม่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 มีข้อมูลอ่าไม่มีข้อมูลว่าเขารู้จักกันมานานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่รู้ว่าจากตรวจสอบว่าเป็นสิ่งสีสีเทาสีดำหมดทั้งธุรกิจพวกนี้
ก็ก็ใช่ครับเป็นเป็นเป็นสิ่งธุรกิจที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับพอพูดได้ไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็ก็ก็มีส่วนในเรื่องของ call center อีกส่วนหนึ่งครับ
เห็นเห็นว่าเขามีหมายจับที่ต้นทางประเทศเขาด้วยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ มีไหมครับ
ก็
ที่ญี่ปุ่น
ที่ที่ที่ญี่ปุ่นก็ก็ก็มีคนหนึ่ง
เป็นหมายจับใช่ไหมครับ
อ่ามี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 คนหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่ายี่สิบแปดเรากระจายเอาชิ้นส่วนศพไปทิ้งยี่สิบเก้าหมุนเข้ามาที่เกิดเหตุอีกถูกไหมฮะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดทิ้ง
ยี่สิบแปดทิ้ง
ยี่แปดทิ้งตอนเช้า
อ๋ออ๋อทิ้งทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
ยี่ยี่ยี่แปดก็คือทิ้งตั้งแต่สิบเอ่อไปทำชำแหละนะฮะ
ครับ
สิบถึงสิบหกใช่ไหมฮะแล้วออกมาทิ้งตอนเย็น
แต่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าก็ยังวนเข้ามาในโกดังอยู่ฮะ
ยี่สิบเก้าก็เข้ามาอีกเข้ามาอีกแล้วก็เอ่อทำเอ่อมีการโบกปูนอะไรไปบาง
ทำอืม
บางส่วน
บางจุดนะอะไรในในในที่โกดังอะไร
อ๋อ
จะหาชิ้นส่วน
นะฮะมีมีการเข้าไปดำเนินการ
เขามาบอกคุณ
เราจะพบชิ้นส่วนเพิ่มไหมคะตอนนี้
ก็ก็อันนี้เดี๋ยวในเรื่องของฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวนก็ดำเนินการอยู่แล้วครับ
แล้วเมื่อวานเมื่อคืนเขาตรวจสอบที่โกดังไม่พบอะไรหลักฐานเพิ่มเติมไหมครับมีรอยเลือดมีคราบเลือดมีร่องรอยการทำอะไรที่โกดังไหม
นะ เดี๋ยวเพิ่มเติมมีเบื้องต้นไหม
เอ่อพอถอเก็บไว้แล้วแต่เป็นแบบลักษณะชิ้นเนื้อเล็กๆต้องต้อง
ครับ
อืม
ไปตรวจสอบอีกทีนะครับ
ที่ในเรียกบริเวณกลางโกดังเลยไหมครับท่าน
ใช่ครับเป็นติดอยู่ตรงตามผนังเลย
ผนังเลย แสดงว่าอาวุธนี่ต้องเป็นใช้เลื่อย
เอ่อต้องไปตรวจสอบอีกทีนะครับว่าเป็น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 ชิ้นเนื้อของอะไร
รถเก๋งที่จอดอยู่ที่โกดังนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
เอ่อเบื้องต้นนะครับ คันนี้เขา คนขับบอกว่าคันนี้ยังยังยังไม่ได้ใช้ใช้แค่สองคันนะ
เชฟนะครับ
ครับ
แต่เราก็ยึดไว้ในคดีใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
คันหนึ่งอ่ะ
ต้องยึดไว้ตรวจสอบอยู่แล้วครับ
แสดงว่ารถที่ใช้กันก่อเหตุจริงๆคือมีสามคัน หรือสองคัน